ส่องความหล่อของเหอเจียจิ้ง เจ้าของบทจั่นเจาในวัย 63 ปีค่ะ ต้องบอกว่าเวลาผ่านไปแป๊บเดียวเองนะคะ หลายคนจำเขาได้แน่นอนค่ะ จั่นเจาองครักษ์สุดหล่อในละครเรื่องเป่าบุญจิน ซึ่งนำมาฉายที่ประเทศไทยนะคะ เป็นเวอร์ชั่นที่รับบทโดยเหอเจียจิ้ง นักแสดงสุดเท่จากฮ่องกงค่ะ เขาได้จางหายจากวงการไปหลายปีเลยทีเดียว หลังจากย้ายกลับไปแผ่นดินใหญ่ เพื่อลงทุนทำธุรกิจอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ แต่เจ้าตัวก็มักจะแบ่งปันชีวิตให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆแล้วค่ะ ล่าสุดนี้โพสต์ภาพชุดโฆษณาต่างๆ ในรูปที่ใส่ก็เป็นชุดตำรวจที่หล่อและเป๊ะมากๆค่ะ โดยเขียนว่าพูดตามตรงฉันสามารถใช้ความสามารถที่เหลืออยู่เปลี่ยนให้เป็นพลังด้านบวกได้ จะต้องทำให้ดีที่สุด และปัจจุบันเจ้าตัว 63 ปีแล้ว แต่ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่า ความหล่อนั้นยังคงสุดยอดอยู่เลย เป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ